สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เราจะมาทำอันนี้กัน เราจะมาทำ แหนมข้าวทอดกันวันนี้กินรสจัดๆเนาะ เพราะอากาศมันฝนตกย่ำแยะใส่ไข่ใส่เกลือ ใส่ผงปรุงรส หนึ่ง นิดหน่อย ใส่ พริกแกงเผ็ด ข้าวเยอะไหมข้าวไม่ค่อยเยอะ ใส่ไปสักช้อน ครึ่งก็พอ ไม่ต้องใส่เยอะ เอาชีเอาสัน โอเคแล้วก็ซีอิ๊วขาวนิด หน่อยนะคะ ก็ขยำทุกอย่างให้เข้ากัน ขยำไข่ขยำ ซีอิ๊วขาว ให้เข้ากัน โอเค ใส่ข้าวลงไปค่ะ ข้าวนี้ใส่ไม่หมดเนาะ สัก ไม่หก นานหกจริงๆค่ะ หกจริงๆนี่แหละทำอาหาร เอาออกไว้หน่อยนึง อันนี้เป็นข้าวเก่านะคะ เป็นข้าวเย็น อ่ะทิ้งไป ใส่ใบมะกรูดค่ะ ใส่หมูสับค่ะ ใส่นิดนึงก็พอ จะได้มันอะใบมะกรูดแพงที่นี่ พอดีมันมี เบคอนวันนั้นเหลือ จะเอามาใส่ด้วยค่ะ ทำมั่วตัว แต่อร่อย มันจะได้กัด โดนงุบงุบงับงับมั่งเนาะ โอเค ขยำให้เข้ากันเลยนะคะ แอบชิมข้าว เราไม่ต้องการรสจัดมากนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปเอา รสจัดๆที่เวลาเรายำค่ะ โอเค เรามาปั้นกัน ปั้นเป็นก้อนๆกัน ก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ตามใจชอบนะคะ มือข้างนี้มันจะคอยช่วย แต่มันไม่ได้ใส่ถุงมือ โอเค ปั้นขนาดนี้ กำมือหนึ่ง โอเค ปั้นให้หมดก่อนนะคะ มาค่ะ อันนี้ที่ปั้นเสร็จแล้ว รอทอดนะคะ ตอนนี้มาทำแป้ง อันนี้แป้งทอดกรอบธรรมดาค่ะ กะเอาค่ะ กะเอาที่ของที่เรามี มันเหลืออยู่แล้วนะเนี่ย แต่ว่าก็อยากใส่เยอะๆ ก็เป็นน้ำโซดาเย็นๆจากตู้เย็นเลยค่ะ เราไม่ผสมข้นนะคะ เราจะเอาบางๆ เราไม่เอาแป้งเกาะเยอะ คนแป้งกับน้ำให้เข้ากัน โอเค ตรงนี้ถ้าใครจะใส่ไข่ก็ได้นะคะ ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ เสร็จ รอทอดค่ะ น้ำมันกำลังจะร้อน เดี๋ยวไปทอดกันนะคะ น้ำมันร้อนแล้วเราจะทอดแล้วนะคะ ไม่ใช้แล้วนะคะถุงมือ เนี่ยค่ะ เห็นไหมเอ่ย เหลวๆอย่างนี้เลยนะคะ ไม่เอาข้นนะคะ เอาลงไป อันนี้หม้อน้ำมันมันเล็กเนาะค่อยๆทอดทีละ 3-4 ลูก ทอด2 ครั้งวันค่ะ ทอดครั้งละ4 ลูก เต็มหม้อพอดี โอเค พักไว้ก่อนนะคะล้างมือแป๊บนึง ล้างมือแป๊บนึง โอเคทีนี้เราก็มาค่อยๆคนเขา ทอดให้เหลืองสวยงามค่ะ
โอเคค่ะ ขอทอดให้หมดก่อนนะคะ
โอเคค่ะเรามาต่อกันค่ะทำยำแหนมในครัวมาเร็วมาเร็ว เมื่อกี้เตรียมเครื่องมาจากบ้านแต่นี้ให้คนสวยยำเนาะ คนสวยประจำร้านให้คนสวยยำแหนมให้กินรสจัดๆนะจ๊ะอีหล่า
อายิโนโมโตะ อยู่ไหน
อยากใส่อะไรก็ใส่ไปเลยค่ะ
กินคนเดียวหัวล้านทั้งหมู่บ้าน
ตอนนี้ง่วนค่ะล้างน้ำกับล้างอะไรกันจะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้นั่งซวยกันแล้วค่ะถึงเวลาละ เสียงเพลง เอาใส่ไปรสจัดๆ
จัดเหมือนคนทำนี่แหละค่ะ
โอ้นี่ถุงมือมันเหรอเนี่ย โอเคค่ะ เอาเด้อค่ะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่คนยำแล้วนะคะตอนนี้ปล่อยฝากน้องไว้แป๊บนึงเดี๋ยวทำงานต่อกันค่ะ
ยิโนโมโตะค่ะ ยิ่งใส่ยิ่งอร่อย
บอกกับน้ำผู้บ่าวน้ำนี่
เขินค่ะเขินกล้อง
อย่าไปเขิน เดี๋ยวมาดู จานไหนจานนี้เลยน้อยใหญ่ดิ โอ้ยช่อยโอ้ยน่าจะอร่อยค่ะแม้เสียงจามช่วยใช่
อร่อยเหมือนเสียงจามเลยจ้า
อะไรแน่เอาล้ออีกแล้ว อยู่ในครัวกันค่ะงานยังไม่เสร็จจะเสร็จละเดี๋ยวจะนั่งซวยกันแล้วค่ะ ก่อนน้ำกับน้ำละมุดสักคนละขวดละขวด จัดจานก่อนค่ะ
เอาผักอันนั้นไหมอ่ะ
ใบชะพู ถูกใจเจ้าค่ะ
เอา ชิมก่อนค่ะ
เอาชิมให้ดูซิไหมคะ แม่ค้าแหนมเก่า อร่อยไหมคะ
ไม่เคยขายค่ะ
ไม่เคยขายเหรอคะ
ครั้งแรก แต่ว่าทำกินบ่อยค่ะ
ไปไปยกออกไป
ชิมก่อนค่ะ
แม่ค้ามือใหม่
บ่เผ็ดบ่เปรี้ยวบ่เค็ม
ไปดู
ใส่ละลายดู
ผ่อนเลยนะ มือสกปรกวะไม่สิเสียแต่แสบเลย
เดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้ารอบนะรอบนะ
เอารอบไหนก็ได้อดทนใจไว้
รอบหน้านะคะ
หลายเสียงหน่อยนะคะ
ขายดีขายดีค่ะ
ไม่ใช่เสียงแอคโคค่ะ
มาได้นะคะชื่อร้านชื่อว่าอะไรคะ
พา
ร้านสมบูรณ์ค่ะ
พาแซ่บ เน่พาแซ่บ
ร้านค่ะชื่อร้านค่ะ
ชื่อร้านค่ะชื่อร้าน
เหรอ
สมบูรณ์ค่ะสมบูรณ์
สมบูรณ์แสนอร่อยค่ะ
เออ
มานะคะค่ะอยู่เอดีเกมเบลเยียม ยับไปไหนเนี่ย
เอาลืมใส่อันนี้
มือหมดมือหมด
ใส่มัน
ผักชี
ผักชีน้ำบะใส่ผักชีบะแสบด้วยล่ะ
มากรีดหัวใจใส่ในจัก
โอ้ย
สมบูรณ์พานัว
หน่อย
อ้าวไป
ได้ถาดหนึ่งเลยเนี่ย
ฉันว่าฉันสิได้ลง YouTube นะสบาย
เรารีวิวร้านนี้มือหลัง
เอาปิดฝาไหมเพิ่นบ่เห็นย้ำกับปิดกล่องเพิ่น จัดจานแบบ รีบด่วนค่ะมันดึกแล้ว
3 ทุ่มครึ่งหนึ่งตะเวนท่านได้ตกกินอยู่
เบลเยียมเพิ่ง 3 ทุ่มครึ่งค่ะพี่น้อง หนูใส่กากมันด้วยน้ำเนอะมันสีได้กรุบกรุบกรอบกรอบ คนยำอ่ะไม่บอกอะไรเลยค่ะคนยำยำอย่างเดียวเลย
เอาก็เป็นคนยำไม่ใช่คนพูด
เอาเหรอ
อร่อยแล้วค่ะ
อร่อยแล้วยังแซ่บยัง ไหนน่าชิมดูสิ
จานพอเหรอ ขาดแต่เปรี้ยวกันนะความรู้สึกเนาะ
นี่อ่ะ หล่นๆให้ละ เดี๋ยวน่าจะถ่ายรูปก่อน
รสชาติหนูเลยเลย
อ่ะยมใส่นี่เพราะกันเดี๋ยวมาเติมไม่ได้ เพราะหนูว่าแสบมันก็แสบเดี๋ยวเราอุ้ยหนังหมูเป็นตาย่าง
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
ยั่วๆจ้า
ดูถุงยำสิคะ โอเคพอละพอก่อนแล้วก็เอาไอ้กากเอาลงแล้วเลย
หมดแล้วจ้าเฮ้ยพริกจ้าพริกจ้า
โอเค เอาพริกแดงหน่อยพริกแดงหน่อย
คั่วใบสมบูรณ์จ้า
โอ้โหจะแซ่บไปถึงไหนเนี่ย
โอเคจ้า
ดูเถอะพี่น้องโอเคนะคะเดี๋ยวจะไปหม่ำให้ดูค่ะ
ราคาอันนี้นะ เดี๋ยวว่า
เดี๋ยวมาหม่ำด้วยกันนะคะ โอเคค่ะยำแหนมกับมอสกิโต้ค่ะ เอาแซ่บๆนะคะ เอาใส่ปากให้ดูสิ ใส่ปากให้สิ โอ้นี่มองกิโตมหาลัยจริงๆค่ะเข้มข้น เห็นแต่ปากเลยไม่ได้เห็นหน้าโอ้ยแสบ
บอกกันตัวมันต้องกินทั้งสี่
เป็นกินหนึ่งสี่แสบแสบอีหลีค่ะ มาเด้อค่ะ แสบแสบน้ำกัน โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอสวยแล้วขอสวยละ
ปากพริกเนาะมันสิเห็นปากบานข่อย